สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ เสี่ยบดคุณณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์พร้อมทีมงานเพชรยินดีก็ประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ ยิ้มสยามกับตันเคนบ็อกซิ่งยิม เจอกับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์พิกัด 105 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 สัตวัฒน์อวัฒนามา 123 ต่อให้เพชรรุ่งสกเอกวินมา 124 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอกนำสุขบุรณามวยไทย ใส่กับลูกกรอกเพชรพอหลักบุญพิกัด 118 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 คู่เอกประจำวันนี้ครับ เพชรนำชัยปาโดอยุธยา เจอกับสิงห์บุรีสศิประภายิม พิกัด 112 ปอนด์ครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ยิ้มสยามกับตันเคนบ็อกซิ่งยิม เจอกับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์พิกัด 105 ปอนด์ มาดูยิ้มสยามครับ ยิ้มสยาม กับตันเคนบ็อกซิ่งยิม ยิ้มสยาม ทอเทพชุนกวนตัวเดียวกันครับ อายุ 18 จากบุรีรัมย์ก็ซ้อมที่กัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมที่สมุทรสาครครับ ส่วนสูงนี่ 164 น้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลกรัมชกมา 60 กว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวา เหลี่ยมเชิงจัดจ้านเก๋าเกมฉลาดรวดเร็ว 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 4 บอนไซ บางเท้ามวยไทย ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนนตวงพลอยพานทองยิมที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดชนะคะแนนวราพล ศูนย์กีฬากุดฉิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์อายุ 16 จากสุรินทร์ก็ซ้อมที่ป.พินพัฒน์นะครับส่วนสูงนี่160เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ50กิโลกรัมชกมา70กว่าครั้ง เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ก็อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยนะครับ5ไฟหลังชนะ2แพ้3 3ครั้งหลังมีแพ้น็อกยก1ฉลามขาวสามารถพยัคฆ์อรุณยิมที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนแสงมรกตสชัยโยที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดเอาชนะน็อกยก2เพชรอนันต์ต่อสุรัตน์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ยิ้มสยามกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมยิ้มสยามทอเทพสุนกวนอายุ18ครับเป็นรุ่นพี่2ปีได้สูงได้ลอยนิดๆเวทปล่อยๆก็มากกว่า1โลด้วยนะครับเป็นมวยฝีมือ เหลี่ยมเชิงจัดจ้าน ส่วนน้ำเงินเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์รุ่นน้องแต่ว่ากระดูกมวยไม่เป็นรองครับเข่าในเหนียวแน่นหัวใจได้ปลายมั่นคง ต้นยิ้มสยามนะครับเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมน่าจะทำได้ดีกว่านะครับส่วนปลายๆผมมองว่า เด่นชัยส.สุจิมาวิทย์ครับจะอาศัยเหลี่ยมเข่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะรุ่นพี่ยิ้มสยาม ได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่2กันเลยครับสัตวัฒน์อวัฒนามา123ต่อให้เพชรรุ่งสกเอกวินนะครับมา124ปอนด์ ทางด้านมุมแดงสัตวัฒน์อวัฒนาอายุ24นะครับจากศรีสะเกษก็ซ้อมที่อวัฒนาศรีสะเกษครับส่วนสูงนี่170เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ59กิโลกรัม ชกมาก็50กว่าครั้งนะครับเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง แต่ว่าหายไปนาน ประมาณ 5-6 ปีได้นะครับล่าสุดกลับเข้ากรุงมาอีกครั้งนี่ก็ฟอร์มสดมาเลยนะครับ ก็มีชนะน็อกยก 4 อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมปี 68 ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับอายุ 22 จากเพชรบูรณ์ ซ้อมที่สกเอกวินกทมครับส่วนสูงนี่170เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ59ชกมาก็70กว่าครั้งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงบูดุดันขยันออกอาวุธกล้าแลกกล้าลุยครับ ฟอร์มสดครับ5ไฟหลังชนะ4แพ้1 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนน สิงห์ก้องธรณีมวยไทยที่ศึกเพชรยินดีพลาดท่าแพ้น็อกยก 3 แคนชัยพันดักรัตนบุรีที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 3 สั่งรบแดงพนมดงรักที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ศตวรรษอวัฒนาอายุ 24 เป็นรุ่นพี่ 2 ปีกระดูกดีกว่า มวยเก่าเก๋าเกมกลับมาฟอร์มสดอีกครั้งครับ ส่วนน้ำเงินเพชรรุ่งสกเอกวิน รุ่นน้อง รูปร่าง ปากหัวตัวเท่าครับน้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากันครับ กระดูกเป็นรองนิดๆแต่ว่าชกประจำสม่ำเสมอกว่านะครับ วันนี้ได้น้ำหนักด้วย 1 ปอนด์นะครับสำหรับตัวผมมองว่า เพชรรุ่งสกเอกวินนะครับจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่านะครับสภาพร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียด เร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพี่ศตวรรษอวัฒนาได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินครับเพชรรุ่งสกเอกวินเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอกครับนำสุขบุรณามวยไทย ใส่กับลูกกอกเพชรพอหลักบุญพิกัด 118 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับนำสุขบุรณามวยไทยอายุ 21 จากเชียงใหม่ ก็ซ้อมที่บุรณามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนสูงนี่ 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมชกมาประมาณ 35 ครั้งนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ฟอร์ม 3 ข้างหลังก็มีแพ้คะแนนลูกกอกเพชรพอหลักบุญคู่ชกวันนี้ ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมปี 67 นะครับแล้วก็หยุดไปประมาณเกือบปี ล่าสุดปี 68 กลับเข้ากรุงมาอีกครั้ง 2 ไฟต์ก็ยังไม่แพ้ใคร ก็มีชนะคะแนนเพชรลือชัยสิงห์นครแม็กที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนโชคดีเพชรแสงทองที่ศึกเพชรยินดีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินลูกกอกเพชรพอหลักบุญอายุ 20 จากอุบลราชธานี ซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับส่วนสูงนี่ 168 น้ำหนักปล่อยๆ 60 ก็ชกมาประมาณ 58 ครั้งนะครับเป็นมวยเข่าผสมฝีมือนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมเตะหนักต่อยแรงฉลาดรวดเร็วนะครับเปิดเกมได้ตั้งรับเป็น ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ข้างหลังมีชนะคะแนนเพชรสองแสง JP Power ที่ศึกเพชรยินดี แพ้น็อกยก 1 เพชรนำโชคสจารุวรรณที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้น็อกยก 1 จอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่รายการ RWS ราชดำเนินครับ ครับทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมา1ครั้งเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมปี 67 พิกัด 117 ปอนด์ในรายการมวยศึกมันวันศุกร์ ก็เป็นฝ่ายทางลูกกอกเพชรพอหลักบุญครับเบียดเอาชนะคะแนนมาได้ หลังจากนั้นนำสุขก็หยุดไปประมาณ หลายเดือนนะครับล่าสุดนำสุขกลับมา2ไฟฟอร์มสดมาเลยอย่างที่บอกครับ ส่วนลูกกอกเพชรพอหลักบุญ2ไฟล่าสุดนี่โดนน็อกทั้ง2ไฟนะครับ วันนี้ นำสุขได้โอกาสแก้มือล้างตาโดยพิกัด เพิ่มเป็น 118 ปอนด์ครับ ครับสำหรับตัวผมมองว่าลูกกอกเพชรครับ ลูกกอกเพชรพอหลักบุญจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวย ความไวนะครับที่ไวกว่าประมาณ2กิกนะจะเบียดเอาชนะนำสุขบุรณามวยไทยย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแจ้งเกิดได้ในที่สุดครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินลูกกอกเพชรพอหลักบุญเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ1ดาวครับ ครับมาถึงคู่เอกคู่ที่4ประจำวันนี้ครับเพชรนำชัยป๋าโดอยุธยาเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับเจอกับสิงห์บุรีสศิประภายิม พิกัด112 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับเพชรนำชัยอายุ20จากศรีสะเกษ ก็ซ้อมที่สจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ ส่วนสูงนี่163น้ำหนักปล่อยๆ54ชกมา100กว่าครั้งนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันเตะหนักต่อยแรงศอกคมประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับแต่ว่าหยุดไปนานประมาณครึ่งปีครับ ฟอร์มก่อนหยุดไปก็มีแพ้น็อกยก3ราชันสอสมนึกที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรแพ้น็อกยก4เป็กกระเป๋าลิงกี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ล่าสุด ชนะน็อกยก4พลอยขาว JP Power ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ปี 68 ก็หยุดไป6เดือนกว่าอย่างที่บอกครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสิงห์บุรีศศิประภายิมอายุ 21 จากสิงห์บุรีนะครับก็ซ้อมที่ศศิประภายิมลาดพร้าวกทมครับ ส่วนสูงนี่165น้ำหนักปล่อยๆ51ชกมา40กว่าไฟต์ประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันหมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เป็นมวยฟอร์มสดครับ9ไฟต์ล่าสุดนี่ยังไม่แพ้ใคร มีชนะ8เสมอ1ครับ3ครั้งหลังก็มีเสมอกับแพรวพลาวเพชรพลาวฟ้าที่รายการ RWS ราชดำเนิน ชนะน็อกยก2เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ RWS ราชดำเนิน ล่าสุดเอาชนะคะแนน แพรวพลาวเพชรพลาวฟ้าที่ RWS ราชดำเนินครับ ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้เพชรนำชัย ป๋าโดอยุธยาอายุ 20 เป็นรุ่นน้อง 1 ปีครับ แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับ เวทปล่อยๆก็มากกว่าคู่ชก 3 โลครับ ส่วนน้ำเงินสิงห์บุรีสัตสิประภายิมหรือว่าช้างศึกอวันเชิดนะครับเป็นรุ่นพี่ได้สูงได้ลอยนิดๆแต่ว่ากระดูกมวยเป็นรอง แต่ได้สดครับ9ไฟล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ใครอย่างที่บอกนะครับทั้งคู่นี้ประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงพอๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครพลาดก่อนก็มีโอกาสลงเปได้พอๆกันครับ สำหรับตัวผมมองว่า เพชรนำชัยครับแม้ว่า จะอยู่ในช่วงขาลง แต่ยังดูว่ายังดีกว่า สิงห์บุรีนะครับเพราะว่าคู่ชกที่สิงห์บุรีเอาชนะมา ก็ยังประกบชกกับเพชรนำชัยไม่ค่อยจะได้สักคนครับ ผมให้แดงครับเพชรนำชัยป๋าโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีทั้ง 4 คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคมปี 68 ครับ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงินครับเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่ 2 ก็ให้น้ำเงินเพชรรุ่งสกเอกวินเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 3 ก็ยังให้น้ำเงินครับลูกกรอกเพชรพอหลักบุญเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เหลี่ยมมวย IQ มวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับเพชรนำชัยป๋าโดอยุธยาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงานครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ครับสุดท้ายนี้หมอมวยก็ขอฝากสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรครับซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee นะครับก็ให้บริการสินค้ามาตรฐานราคาย่อมเยาบริการฉับไว สนใจก็ ลองเข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อได้ในลิงก์ที่ฝากไว้ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ